ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ภารกิจพิชิตโลกร้อนองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว จังหวัดลพบุรี แหล่งเรียนรู้ลดก๊าซเรือนกระจกด้วยกลไกคาร์บอนเครดิต ที่โรงเรียนท่ามะนาวหมู่ที่ 2 ตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ภารกิจพิชิตโลกร้อน ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว จังหวัดลพบุรี โดยมีนายวสันต์ ดอนชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว เป็นวิทยากรนะครับ โดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนและองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว จังหวัดลพบุรี ร่วมกันจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ภารกิจพิชิตโลกร้อนขึ้นในปี 2564 เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และแนวทางการลดก๊าซเรือนกระจกผ่านกิจกรรมต่างๆ ซึ่งศูนย์นี้นะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน รวมไปถึงแนวทางที่เป็นกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญ อีกทั้งยังเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับการลดก๊าซเรือนกระจกของชุมชน ซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 โซนประกอบไปด้วยโซนที่ 1 ภารกิจพิชิตโลกร้อน โซนที่ 2 โลกร้อนหรือเย็นเป็นที่ตัวเรา และโซนที่ 3 เมืองคาร์บอนต่ำ สุขอาศัยอย่างยั่งยืน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมมากมายให้ศึกษาเรียนรู้ในการช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกเพื่อพิชิตโลกร้อนด้วยครับ